นางพยาวอัคฮาตมารดาของนางสาวกมลเกตอัคฮาตพยาบาลอาสาที่ถูกยิงเสียชีวิตในวัดปทุมวนารามเขตอภัยทานเมื่อการชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อกลางปีที่แล้วพร้อมด้วยญาติผู้เสียชีวิตในวัดปทุมวนารามได้เข้าพบกับนางอมราพงษาพิษประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม เพื่อขอให้ชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของประชาชนจำนวนหกศพ ในวัดปทุมวนารามที่ผลสอบของกสมสรุปว่าทั้งหมดไม่ได้เสียชีวิตภายในวัดปทุมวนาราม นางพยาวเรียกร้องให้กสมชี้แจงกระบวนการรวบรวมข้อมูลในการค้นหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์สลายการชุมนุมของคนเสื้อแดงพร้อมทั้งตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการรวบรวมข้อมูลของกสมส่วนใหญ่นำมาจากข้อมูลของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชเท่าซึ่งเท่ากับเป็นการฟังความด้านเดียวเท่านั้น
ต้องการพบกับคุณอมราโดยตรง เพื่อเราจะได้เป็นการชี้แจงกันสอบถามกันตรงนี้เลยว่าสิ่งที่ผ่านมาเราเราข้องใจมานาน คุณเชื่อสอชเพราะรายงานนี้ดิฉันทราบว่ามันมาจากสอชเพราะตอนที่ลูกดิฉันเสียชีวิตวันที่สิบเก้าพอวันที่ยี่สิบไก่อูบอกเลยหกศพพระปทุมเดินออกไปจนกองกำลังไม่ทราบฝ่ายยิงตาย จริง ๆ แล้วน่ะการสอบสวนของเขาควรจะเปิดเผยได้มากกว่านี้หนึ่งปีเศษเขาทำอะไรเนี่ยไม่เคยได้เปิดเผยเลย แล้วเขามาอ้างว่าเขาทำงานตลอดทำงานตลอด ก็ในเมื่อคุณทำงานจริง ๆ คุณต้องบอกให้ประชาชนรับทราบดิ ใช่ไหมฮะแล้วประชาชนจะได้รู้สิว่า เอ้ย ตกลงกรรมการสิทธิ์เนี่ยเขาเรียกเรียกเรียกร้องสิทธิ์ให้กับคนเจ็บคนตายจริง ๆ เขาถึงจะออกมาบอกว่าเป็นแบบนี้แบบนี้อาจจะอธิบายรายละเอียด
นางอมราแถลงข่าวยอมรับผิดชอบที่ทำให้สังคมเกิดความเข้าใจผิดเพราะรายงานที่รั่วออกไปเป็นรายงานตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ยังไม่ผ่านการตรวจสอบจากคณะอนุกรรมการและกรรมการสิทธิมนุษยมนุษยชนนะครับ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเอกสารที่รั่วไหลออกไปแล้ว ทั้งนี้ยืนยันว่าผลการตรวจสอบกรณีการชุมนุมของกลุ่มนปช ยังไม่ได้ข้อสรุปที่แท้จริงต้องมีการปรับและแก้ไขก่อนที่จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้ง